เรามาอยู่กันที่บูธของ BYD นะครับ หลังจากที่ทางค่ายนั้นนะครับ เปิดตัวทำตลาดรุ่นเล็กในตลาดประเทศไทยไปอย่าง BYD Dolphin ในงาน Motor Show 2024 นี้ทาง BYD ได้นำเจ้า BYD Seagull เข้ามาโชว์ตัวด้วยสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับ จะเป็นน้องเล็กสุดของทางค่าย แม้ว่าจะเป็นรุ่นเล็กสุดนะครับ แต่ตามสเปคต่างประเทศเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีเดียวกันเลยกับทาง BYD Dolphin ถ้าเข้ามาทำตลาดในไทย ถ้าให้ผมคาดการณ์นะ ถ้าเขามาในราคาอยู่ที่ราว 400,000 กว่าๆไม่เกิน 500,000 บาทเนี่ยเนต้าวีอาจจะต้องมีเหนื่อย แต่จากการสอบถามข้อมูลนะครับ ยังไม่ได้เปิดราคาหรือว่ายังไม่มีแผนทำตลาดในประเทศไทยที่แน่ชัด ก็อาจจะเป็นช่วงปลายปีอย่างงาน Motor Expo เดี๋ยวเราน่าจะมีข้อมูลอัปเดตมากกว่านี้ แต่ก่อนจะถึงช่วงเวลานั้นเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลของตัวรถกันก่อน รวมไปถึงดีไซน์ของรถว่ามีความน่าสนใจยังไงบ้าง เพื่อเป็นการตัดสินใจในอนาคตของผู้ชมว่าถ้าเขามีแผนทำตลาดเนี่ยจะน่าสนใจหรือเปล่า เรามาดูด้านหน้าของรถกันก่อนเลย เอาจริงๆเนี่ยรุ่นนี้เขามีฉายานะในประเทศจีนก็คือมินิ Lamborghini นั่นก็คือคนที่รับผิดชอบโครงการเนี่ยก็คืออดีตคนออกแบบของ Lamborghini นั่นเองเนี่ยดีไซน์ภายนอกเราจะเห็นได้ว่ามันมีความเป็นเหลี่ยมสันชัดเจนเลยเนี่ยด้านหน้ากระจังหน้าแบบปิดทึบแล้วก็มีโลโก้ BYD นี่กันชนหน้าเนี่ยก็เป็นสีดำด้านเนี่ยตัดกับสีตัวรถไฟหน้า อันนี้เป็นไฟ Daytime Running Light นะจะเป็น2บ้าง มันจะดูมีความสปอร์ตแล้วมีความโฉบเฉี่ยวมากๆ ส่วนไฟหน้าเนี่ยจะเป็น LED projector นี่เลย ดีไซน์ค่อนข้างลงตัวนะครับ ถึงแม้จะว่าจะเป็นรถคันเล็ก นี่ ด้านหน้ามาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนก้านเดียวนะ <laughs> ก็แปลกๆดีเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะรถคันเล็กหรือเปล่า ไม่รู้ว่าการใช้งานจริงอาจจะทัศนวิสัยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวถ้ามันมีโอกาสทดสอบเดี๋ยวผมจะพาทดสอบกันอีกทีแล้วกัน เดี๋ยววันนี้เราดูภาพรวมของตัวรถกันก่อน มาดูด้านข้างครับ นี่ล้อแม็กมาพร้อมกับขนาดคิดว่าน่าจะ15 นิ้วเนี่ยประมาณนี้ แล้วก็มีซุ้มล้อเนี่ยเป็นสีดำด้าน ก็เป็น crossover นะ เหมาะสำหรับการลุยนิดหน่อยนิดหน่อย อาจจะเป็นกิมมิคให้รถดูมีความน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็กระจกมองข้างของรถเนี่ยเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ มีระบบ NFC คือแตะสมาร์ทโฟนแล้วก็สามารถปลดล็อกรถได้ ประตูข้างของรถนี่เขายังไม่เปิดให้เข้านะครับ ในรุ่นนี้ก็เป็นแบบสอดพับนี่เปิดออกมาแบบนี้ ด้านในของรถนิดนึง ด้านในของรถนี่ พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ 3 ก้านทรง D shape นะครับ แล้วก็มีปุ่มควบคุม multifunction ด้วย เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันนิดนึง ข้างหลังเหมือนกันครับ ที่เปิดประตูเป็นแบบ สอดพับเหมือนกันประมาณนี้ ตำแหน่งเสา C ของรถเนี่ยมีการเล่น texture นิดนึง ให้ดูมีความน่าสนใจนิดนึงเนี่ยประมาณนี้แต่ก็เป็นแบบสีดำนะ ไม่ใช่กระจก ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็ดีไซน์มันก็จะเป็นแบบเหลี่ยมสันชัดเจนนะ เป็นการล้อดีไซน์ของด้านหน้าเนี่ยไฟท้ายของ รถก็จะเป็น light bar <laughs> ตามแบบฉบับของรถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบัน แล้วก็โลโก้ Build Your Dream ด้านหลังแบบนี้เลย แล้วก็มี EV ตรงนี้แสดงให้เห็นถึงว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% มีเซ็นเซอร์ กะระยะด้านหลังมา 1 จุด แล้วก็ 2 จุด มีมาให้ 3 จุดนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังพร้อมกับกล้องมองด้านหลังตำแหน่งตรงนี้ นี่ตัวรถแม้จะเป็นตัวเล็กนะ ดู diffuser ของเขาคือมีความสปอร์ตมากๆนะ คือเนี่ยตำแหน่ง diffuser ด้านหลัง อันนี้น่าจะเป็นไฟเบรกนะ ตรงนี้ ไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านหลังแล้วก็ด้านบนด้วย ดูมีความสปอร์ตมากๆ ส่วนตำแหน่งช่องชาร์จไฟเขาจะอยู่ด้านหน้านะครับ นี่ตรงนี้เลย ยังเปิดไม่ได้นะ เนี่ยตำแหน่งชาร์จไฟรองรับทั้ง AC และ DC ด้วย อย่างที่บอกครับ ระยะทางการวิ่งของเขาเนี่ยด้วยระยะทางประมาณ 401 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งเนี่ยถ้าเปิดราคามาใน range ประมาณ 400,000 กว่าๆไปจนถึงไม่เกิน 500,000 บาทเนี่ยรับรองว่าคู่แข่งในตลาดเมืองไทยอย่าง Neta V เนี่ยอาจจะมีเหนื่อยอย่างแน่นอน ในเรื่องของขุมพลังขับเคลื่อนนะครับ ตัวรถเนี่ยมาพร้อมกับ สเปค 2 สเปคในตลาดต่างประเทศนะ ซึ่งยังไม่มีสเปคในตลาดประเทศไทยที่ยืนยันว่าจะมีรุ่นไหนทำตลาดบ้าง โดยขุมพลังขับเคลื่อนรุ่นแรกเนี่ยนะครับมาพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์ขนาด 95 แรงม้า ความจุแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 30.7 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถเดินทางได้ไกลสูงสุด 301 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง ขณะที่อีกรุ่นหนึ่งเนี่ยนะครับจะมาพร้อมกับมอเตอร์ขนาด 177 แรงม้า แบตเตอรี่ความจุ 44.9 กิโลวัตต์ชั่วโมง ตัวรถจะสามารถเดินทางได้ไกลที่ประมาณ 405 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน CLTC ของประเทศจีน ก็ด้วยระยะทางประมาณนี้นะครับ เหนื่อยหน่อยสำหรับ Neta V ถ้า BYD Dolphin เปิดมาที่ราคาอย่างที่บอกไปอาจจะแบบ 400,000 กว่าๆไปจนถึง 500,000 ต้นๆเนี่ยถือว่าน่าสนใจอย่างมากในรุ่นท็อปของรุ่นนี้ โอเคครับ ภาพรวมของ BYD Seagull ที่มีการนำมาโชว์ตัวใน Motor Show 2024 ในปีนี้ก็มีประมาณนี้ครับ โดยในมอเตอร์โชว์เนี่ยเขายังไม่มีแผนเปิดราคาจำหน่ายนะครับ แต่จากข้อมูลที่ผมได้ทราบมาเนี่ยจะมีการเปิดทำราคาจำหน่ายในประเทศไทยอย่างแน่นอน ซึ่งอาจจะเป็นช่วงงานใหญ่ช่วงปลายปีของเรา เขามีไกด์ราคามาว่าอาจจะเป็นอยู่ที่ช่วง 400,000 กว่าบาท แต่ด้วยสเปคของรุ่นท็อปเนี่ยที่มันสามารถวิ่งได้ไกลที่ประมาณ 400 กว่ากิโลเมตรเนี่ยผมคิดว่า 400,000 กว่านี้อาจจะเป็นไปได้ยาก อาจจะขึ้นอยู่ที่ประมาณ 500,000 ต้นๆ อาจจะถึง 5.5 ไปจนถึง 600,000 บาท ด้วยราคานี้ก็ยังถือว่าน่าสนใจนะ ด้วยสเปคของรถแล้วก็ระยะทางที่วิ่งได้ โอเคครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงเกี่ยวกับ BYD Seagull ผมจะมาอัปเดตให้ได้ทราบกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นอื่นๆภายในงาน Motor Show 2024 นี้กันครับ